สวัสดีครับ พบกับ Car of Know อีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไร เชิญติดตามรับฟังได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ 7 ข้อหายอดฮิตที่มักถูกตำรวจเรียกบ่อยๆ 1. ขับรถเร็วเกินกำหนด อัตราโทษ ปรับไม่เกิน 1,000 บาท โดยปกติความเร็วสูงสุดที่กฎหมายกำหนดในเขตเมือง จะอยู่ที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และนอกเมืองอยู่ที่ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่อาจมีการอนุโลมในถนนบางสาย ให้ใช้ความเร็วเกินกำหนดได้ เช่น ทางด่วนบุรพาวิถีอยู่ที่ 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือมอเตอร์เวย์ชลบุรีพัทยา อยู่ที่ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ดังนั้นหากใครใช้ความเร็วเกินกว่านี้ จะถือว่าผิดกฎหมาย แม้ไม่ถูกตำรวจเรียก แต่ใบสั่งอาจตามไปส่งถึงหน้าบ้าน พร้อมรูปถ่ายสวยๆก็เป็นได้ 2. จอดรถในที่ห้ามจอด อัตราโทษปรับไม่เกิน 500 บาท จอดรถในที่ห้ามจอด ถือเป็นข้อหายอดฮิต โดยเฉพาะชาวกรุงเทพมหานคร เพราะถนนบางเส้น เห็นคนอื่นเขาจอด ก็จอดตาม แต่กลับมาที่รถอีกที ปรากฏว่าถูกล็อกล้อ พร้อมใบสั่งหนีบไว้ที่กระจกหน้ารถแล้ว ขณะที่รถคันอื่นหายกันไปหมด เจอแบบนี้คงต้องโบกรถไปจ่ายค่าปรับสถานเดียว 3. ขาดต่อภาษีประจำปี อัตราโทษปรับไม่เกิน 2,000 บาท เมื่อขับรถผ่านด่านตรวจ เจ้าหน้าที่ตำรวจมักเพ่งเล็งแผ่นป้ายการเสียภาษีรถยนต์เป็นพิเศษ หากพบว่าหมดอายุก็จะถูกเรียกปรับทันที ดังนั้นควรต่อภาษีรถยนต์ให้เรียบร้อยก่อนหมดอายุ และควรนำแผ่นป้ายใหม่ที่ได้รับมาติดแทนที่ของเดิมทันที 4. ไม่จัดทำพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ อัตราโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาท แม้ว่าปัจจุบันจะไม่มีการติดป้ายแสดงพรบแล้ว แต่หากรถคันไหนขาดต่อภาษีประจำปี ก็เป็นไปได้ว่าจะขาดการต่ออายุพรบด้วย ดังนั้นหากถูกตำรวจเรียก อาจโดนค่าปรับเป็น2เด้งเลยก็ได้ แถมจะทำให้เกิดปัญหาในอนาคต เมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาจริงๆ 5. ใช้โทรศัพท์ขณะขับรถ อัตราโทษ ปรับไม่เกิน 1,000 บาท การยกโทรศัพท์คุยขณะขับรถ ก็ถือว่าแย่แล้ว แต่หากใครหยิบขึ้นมากดแชท หรืออัปเดต status อะไรทำนองนี้ยิ่งแย่กว่า เพราะทำให้เสียสมาธิในการขับรถอย่างรุนแรง หากคุณตำรวจเห็นเข้าแล้วก็ รับรองว่าโดนเรียกทันที 6. ขับรถแช่ขวา อัตราโทษ ปรับไม่เกิน 1,000 บาท ถือเป็นข้อหายอดฮิตสำหรับใครที่วิ่งต่างจังหวัดบ่อยๆ เลยก็ว่าได้ ซึ่งตามกฎหมายแล้ว รถยนต์ทุกคันจำเป็นต้องใช้ช่องทางซ้ายสุด นอกจากต้องการแซงเท่านั้น แต่ในความเป็นจริง คงทำเช่นนั้นได้ยาก เพราะหลุมขนาดใหญ่บนเลนซ้าย ก็พร้อมกระซวกช่วงล่างรถของคุณได้ทุกเมื่อ ดังนั้นก็ถือว่าเสี่ยงดวงเอาก็แล้วกัน 7. ฝ่าไฟแดง อัตราโทษ ปรับไม่เกิน 1,000 บาท อีกหนึ่งข้อหายอดฮิตสำหรับคนใจร้อน ซึ่งมีสิทธิ์โดนเรียกทันที หรืออาจถูกใบสั่งส่งตามไปถึงบ้านเลยก็ได้ ทางที่ดี หากได้สัญญาณไฟเหลือง ก็ควรชะลอหยุดได้แล้ว ดีกว่าฝ่าไฟแดงไปแล้วเกิดอุบัติเหตุ บอกเลยว่าไม่คุ้มจริงๆ จริงๆแล้วข้อหาที่มักพบได้บ่อย ยังมีอีกเป็นจำนวนมากมาย ทางที่ดี ควรปฏิบัติตามกฎจราจรให้เป็นนิสัย จะได้ไม่ต้องเสี่ยงถูกตำรวจจับ แถมลดโอกาสในการเกิดอุบัติเหตุได้ด้วย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่อง 7 ข้อหายอดฮิต ที่มักถูกตำรวจเรียกบ่อยๆ ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ดูมีสาระโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆ โปรดกด Subscribe ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ